พี่บิ๊กครับ ตั้งแต่ผมนี่จำความได้ผมขายรถ Honda Jazz มาเนี่ยตั้งแต่จำความได้เลยนะ
จำความ
คันเนี่ยจะเป็นคันแรกเลยที่แบบว่าต้องใช้คำว่าโคตรสวยได้เปลืองแห้ง มันงามแห้งทั้งชุดแต่งทั้งความเดิม ทุกอย่างคือสวยหมด ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะนี่ รถปีอะไรนี่
พี่เพิ่งเห็นบ่
รถปีอะไรนี่
ปี 2016 ครับพี่
16
สวยพอๆกับปี 2020 แต่งเต็มอีกต่างหาก
อ๋อโอเค
มาพี่รีวิวให้พี่น้อง FC เบิ่งในเป็นหยัง
เนี่ยสวยอ่ะเนี่ย
อันนี้เล็กๆน้อยๆเราต้องไปดูตรงจุดอื่น
อ๋อ ไม่เดี๋ยวเราต้องชี้จุดด้อยให้เขาเห็น
จุดด้อยมี
โอเค
จุดเด่นเยอะ
โอเคแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ารถกี่ปีแล้ววะปี16
ครับ
โห6ปี16 4ปีที่24 8 ปี
24 8 ปี
8ปีมีบ้าง
แม็กใหม่ยางใหม่1ชุดแล้ว
8 ปี
1ชุดแล้ว
โอ้โห
ภายในดูภายในก่อน
หุ้มเบาะใหม่
หุ้มเบาะใหม่อีก
สุดยอด
ปุ่ม push start พวงมาลัย paddle shift เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปตัว SV
เฮ้ยแต่มันเลี่ยมมากนะคันเนี้ย
เลี่ยมมาก หัวน็อตไม่ขยับสักตัวพี่
เอามาดูอย่
เลขไมล์ 90,000 โลครับพี่
างแจ่ม โคตรใหม่
ยางอะไรยังไม่เคยสัมผัสพื้นโลกเลยครับ
ยังไม่เคยสัมผัสในพื้นปฐพีนี้
ดูเดี๋ยยางอะไรยังไม่เคยลงโลกเลยพี่ ไม่แหงครับพี่
ไม่แห้งไม่แห้ง
พี่ครับ
ครับผม
มอเตอร์ไซค์แจกน้ำบ่ครับข้านี่
มอไซค์
ครับ
มาแจกก็ได้ครับ
แจกก็ได้เนาะโอ้สุดยอดอีหลีว่าบิ๊กสเกลนี่
จะแจกหลายครับ
ครับ
ไม่มีตังค์แล้วครับ
ไม่มีตังค์แล้วบอก
เข้าเนื้อครับ
ชุดแต่ง VIP ครับเบาะ VIP อันนี้แต่งเองต่างหากแล้วนี่
แต่งเองใช่ใช่
พี่แต่งให้บ่
แต่งเอง
อ๋อสุดยอดเลย
นี่ก็เดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยเอามาดูหน่อย เราไม่ใช่บอกจะดูแต่รถสวยรถสวยเอ้ยไม่ได้อันไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวก็เปลี่ยน
ตำหนิมีตำหนิมี ไม่ใช่ มีตำหนิ
อันนี้รถบ้านหรือรถประมูลครับ
รถบ้านครับเพราะรถประมูลกับรถบ้านก็คืออันเดียวกัน
ครับ
นะ
สรุปอันนี้ซื้อมาจากบ้านหรือซื้อมาจากร้านประมูล
ซื้อมาจากบ้าน
จากบ้าน
เพราะว่าเอาจากร้านประมูลแล้วมาจอดบ้านก็ไปซื้อที่บ้าน
อ๋อ ครับ
โอเค
โอเค รู้เรื่องเอา
รู้เรื่อง
ดูห้องเครื่องดูห้องเครื่อง
เปิดหน่อยเปิดเนี่ย
มาเบิ่ง
เบิ้ง เปิดเป็นไหมเนี่ย
เป็นล้วงบ่อยชอบล้วง
โอ้โหน็อตเดิม
เดิมหมดครับ มีอยู่อย่างเดียวเนี่ย
สุดยอด เดี๋ยวว่ากัน มันเจอความร้อนเจออะไรก็เดี๋ยวว่ากัน
อันนี้ ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าน็อตเดิมหัวนน็อตเดิมหมดพี่
เอาผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้
7,000 บาท
โอ้ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ
7,000 ตลอดสัญญาแค่นี้เอง
คือ ก็ต้อง ย้อนเวลานะใครจะเก็บสภาพเนี่ยย้อนเวลาไปมาสภาพถึงเวลาเนี่ย8 ปี
8 ปี
จะสวยขนาดนี้ค่อนข้างยาก
ยากนะ
นะ
ครับชุดสีอะไรต่างๆเดิมหมด
ใครสนใจ ทักเข้ามาอันนี้เป็นแจ๊สตัวไหนนะอีก
ครับผม SV ตัวท็อป
ตัว SV ด้วยอ่ะโอเคคราวนี้นะครับเป็นแจ๊สปี16สีเหลืองเลมอนมะนาวนะปี16ตัว
ใช่ ครับ
GK ตัว SV ตัวท็อปแม็กใส่ให้แล้วยางใส่ให้แล้วของใหม่หอมๆ
หมดเลย
โอ้สุดยอดนะใครสนใจนะครับก็มาจับจองกันได้ผ่อนเพียง
7,000 บาทตลอดสัญญา
นะ
ครับผม
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีคลิปรถ
แมน
ลงคลิปรถบ้างมีแต่คุยกันไปเรื่อย
ขายแต่อย่างอื่นไหลขายขำ ส่วนมากขายขำเขาบอกว่า
แต่ ขายคำ
ดูพี่ไม่ค่อยอยากดูรถหรอกมันอารมณ์ดี
<laughs>
คือพอพี่เปิดมาปุ๊บ มันมีความสุขคือ FC เข้ามารับชมความสุข
นะแต่เราก็ต้องขายรถนะอาชีพเรา
ขายรถอาชีพหลักเราเพราะว่าถ้าไม่ขายรถเราไม่มีตังมา
อุดหนุนผมด้วย นะโอเคใครสนใจก็ทักเข้ามาครับเสยะบ้านท่าครับเสมรถซิ่งครับผมบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วเป็นเจ้าของปั๊มเฮพลสั่งลุยซ้อนน้องจัดเต็มนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่แถมมอเตอร์ไซค์รถใหม่ Honda ในปัตตภีนี้ครับสวัสดีครับผม